สวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปไหน Where we going?
Uh, Kirby.
เคอร์บีตอนนี้แป๋วกับพ่อใหญ่กำลังสิเดินทางไปหาพ่อปู่กับแม่ย่าจ้า แต่ว่าสถานการณ์สิเป็นแบบใดแป๋วสิได้ถ่ายวิดีโอบ่เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ นี่ คือรถไฟ
You can tell. You can tell we've been gone, gone a long time.
อือฮึ
Eleven pounds.
อือฮึ
I don't want to buy the train. I just want to sit in it.
สิบเอ็ดปอนด์จ้ะสองคน อืม
I'm smiling. I know you can't see. You can tell by my eyes.
ค่ะกำลังเดินทางไปค่ะนี่วิว วิวงามค่ะ <laughs> เดี๋ยวอัปเดตนะคะ bye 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 ตอนนี้ในรถไฟจ้าแต่กำลังพาชมอ่าบรรยากาศอ่าข้างทางของรถไฟของประเทศอังกฤษนะคะ
Still smiling. Don't turn it off till you get it.
นี่แล้วก็ถึงแล้วค่ะ ไม่ไกล
So one just
จากอ่าอมสเกิร์ตไปเคอร์บี้ไม่ไกลเลยค่ะนี่ประมาณนี้เลย บ้านเราก็จะเห็นประมาณอ่าทุ่งนาเนาะทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อย <laughs> บ้านประเทศอังกฤษก็จะประมาณต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ฟาร์มนะ ก็จะปลูกอ่ามันฝรั่งปลูกแครอทปลูกสารพัด
I think it's called Maghull North.
อืม อืมเนะนี่บ้านเขาก็เขียวขจีเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นเป็นโซนเป็นโซนไปเนาะ
Right.
อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ข้างทางของ
There we go.
ประเทศอังกฤษนะคะ
Do it now.
เยอะ
Maghull North.
อืม นี่ค่ะ ประมาณนี้
Well, we go on Long Lane and
อือหืออือหือ
anywhere near there. Oh, well, there you go.
ป่าไม้อืม
Yeah, no.
There it is.
ถึงแล้วค่ะ You get out here, yeah?
No.
อ่าโอเค
There you go. See the train.
อ่า โอเค นี่ค่ะ มาโกโม
The brand new station.
อันนี้คืออ่าสร้างใหม่ยัง เพิ่ง เสร็จไม่นาน
Take your head out the door, quick.
ลูกนี่ ประมาณนี้ค่ะ
What's the one of the zapping door?
เนี่ยขึ้นลง
Hang on, where are you going?
This is a brand new railway station. It's called Maghull North.
อือฮึอ่าสังเกตไหมคะว่า อ่ารถไฟของประเทศอังกฤษจะไม่มีราวให้จับนะคะ ไม่มีราว <laughs> ฟังดูว่าบ่เป็นคนลาวเลยบ่แม่นบ่แม่นให้จับราวเด้จ้ะนี่ค่ะ เขาจะมีตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ นี่เขาให้ไว้ให้จับเวลารถเคลื่อนเนาะเขาจะไม่มีราวให้จับนะคะ มาพาดูวิวทิวทัศน์ต่อนะคะ อืม ยัง ไง
Get a good view in there. Oh no, you don't. Or do you? I can't remember.
บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วแป๋วก็ถ่ายแล้วนะ แต่ก็อยากจะถ่ายให้ดูอีกเนาะ จะได้แบบชม ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศช่วงนี้คือช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็เอ่อขนาดนี้มาช่วงหน้าร้อนพ่อใหญ่ยังบ่นว่าหนาวเลย ถ้าเกิดถึงหน้าหนาวแกคงตายแกบอก เพราะว่าแกไม่ชอบมากๆเลย อากาศ อากาศมันหนาวนะคะ แกแกเป็นคนขี้หนาวเนาะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงแปลชัดหรือเปล่านะ
I think I was way
แต่ก็ดูวิวทิวทัศน์ไปนะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดต่อให้ดูนะคะว่า
You cannot stick your head out the window.
ค่ะพี่
You can't stick your head out the window on a U K train.
โอเค อืม เอาหัวออกไม่ได้ค่ะ รถไฟ
So.
กระจกค่ะ กระจก โอเคค่ะ นี่ อันนี้ทุ่งอะไรเอ่ย อันนี้ what they grow this in this
It's a uh, wildflower thing.
อ๋อ ดอกไม้ป่าค่ะ
Yeah.
อากาศดูนะคะ ก้อนเมฆเยอะแยะ
I can't be the
ก็ไม่ถึงกับหนาวนะคะ
There's no the name.
Coming soon, we'll show you the motorways.
อือฮึ
Ta-da.
อ่า
For now.
วิวทิวทัศน์นะคะ ทุ่ง ทุ่งหญ้า ทุ่งอะไรคะ What they grow ดิค่ะเนี่ย
That's the M fifty-eight. Oh, what do you grow? Wheat.
นี่
I thought you said, what road is this? Look how straight the lines are.
อืม Yeah, that what I'm put uh, that what เออต่างกับจากบ้านเราเนาะ บ้านเราก็จะมีทุ่ง ทุ่งข้าว ทุ่งนา อืมแล้วเขาก็จะปลูกนี่
M fifty-seven coming soon.
Say again.
The M fifty-seven's coming.
บ้านเมืองประเทศอังกฤษ
You can send everyone in the garden, huh?
ไหน
Finished.
Finish.
The old roan. You can do Aintree Racecourse if you want. The home of the Grand National. What's coming next? See you then. Aintree Racecourse. Oh, God. Acceleration of the train. The home of the Grand National.
เอ่อพ่อใหญ่หมายถึงว่าตอนที่เอ่อเขาจะมีอ่าแข่งม้านะคะ ม้า ใกล้จะถึงแล้วค่ะแป๋วกับพ่อใหญ่เคยมาครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหม ร้านค้าที่จอดสารพัด
Look at this.
นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้จะเห็นกันไหม อืม ก็ ก็ไม่เห็นอะไรเนาะ ก็แค่เห็นตึกเฉยๆ เดี๋ยวแป๋วจะเอาลงให้
See it in a minute.
เอา เอารูปลงให้ดูนะคะ สนุกอยู่นะ สนุกมากมาย ครั้งแรก ครั้งแรกที่ ที่เคยมา พ่อใหญ่พามา บ้านเมืองของประเทศอังกฤษก็จะประมาณนี้นะคะ
Over there. Yeah. There's the entrance there.
Yeah, that's it. Only attention to see anything out.
Okay. You can get off if you want.
คนเยอะมากวันที่มานะคะ ปีที่มา คนเยอะมากๆ โอเคค่ะ
Look at the rubbish.
อืม อืม โอเค
Here you go.
Try.
What's that say?
Yeah, already see people.